เดินก็ได้
น้าเอาน้ำตัวน่ะ
เดินก็ได้ลูก
เออ
หลวงตา
เอาไปถวายให้ปู่โลดตัวนะนั่งลงดีๆเนี่ยเบิดเจอแล้ว
ทำดีๆนั่งลง
จับไปหลวงตาแบบนี้จับ
จับไหมครับ
จับเอง
โอ้ยคิดตัวปูดเลย คิดตัวปูดไอ้นั้น
มา
เคยมาอยู่
ตลอดนี่คือบอกว่าคือบอกเคยมา
เนาะเข้ามาดูนี่เพื่อนสกรีก็พูดเลย
เราขอกระต้มเราอยากเศร้าที่หลัง เราบอกเราคิดนะ
แม่
ว่าขาย
เออ
ส่งเธอส่งห่อสิ
ส่งห่อ
หลวงตาก็ซื้ออันนั้นให้เราบอกคือดาวแต่ให้มันดีเนี่ย
โอ้ยบอกเราเนี่ยบอกว่าเจ้ายังมาคุยอยู่อีก็ยังบอกเจ้าบ่สิบ่สบายเลยยังบอกเดียว ยังบ่
ว่าไหนก็ได้
ได้
กันความไปขอข้าวต้มน้ำหลวงตาเด้อกันจะกินข้าวต้มหลวงตาสองกีบคนนั้น สองกีบ
ขอกล้วยให้หมูนะเพราะว่ามีกล้วยให้เราน้ำมันกล้วย
ขายกิน บอกว่าเราคุยจะคุยบ่ฟัง
นี่แม่ได้มันต้องห่อให้กินเลย มันบ่มีมันเป็นนี่เป็นบางมือเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสุ
ปพยัญชนะ
ปัพพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
พุทธกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
อุเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายข้าว
ขอถวายข้าว
พร้อมทั้งอาหาร
ของทางอาหาร
และน้ำประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
บูชาแด่พระพุทธเจ้า
เสสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอส่วนที่เหลือ
ขอส่วนที่เหลือ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล แสงเทียนส่อง2,000 ปี ที่พอ จุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พอ อยู่ จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกา เทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธ องค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่า พุทโธ มาลา ดอกไม้หอมขอนอบน้อมสาพันอยู่ แปดคู่ น้อมถวายไหวในขององค์พระธรรม องค์นามคือพระสงฆ์ปงกันไว้ น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมพนมไหว้ สู่นิกร ดอกสอนสันขึ้นมา ทางจำปา และกันเกต วิเศษกาดังมา อินทาวา และดาวเรือง สันเลียงวายเป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับนิมนต์ลา พของข้าเถิด อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
โอ้เก่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันที่29สิไปอำเภออยู่
อำเภอภาษีนี่นะ
สิไปเบิ่งเลย เพราะว่าเมื่อคืน มันม่วนปูไป ไปบ้าน มีแต่โยมนั่งหอบโลงโคงเต็มที่ โยม บ้านผู้คนใหญ่ๆสูงๆนั่นนั่งอยู่โซฟา อยากสร้างหยังก็ว่าซั่น โอ้ยอยากสร้างศาลามันเลี้ยว เอากระดาษมาเขียนนี่เลยแล้วหกโตจับผมเลย อย่าฝ่าบอกไม่ออกเด้
เออ
ว่า
อย่าพูดเนาะ
ให้เจ้าของไปเบิ่งอย่างกันมันมีบ่ เอาตัวเขียนเอาตัวเขียนให้ไปเบิ่งเอาเลยมันมีอยู่หั่น บ่แม่นผู้น้อยนี่ไงดำคือ เอาไปเบิ่งอย่าสร้าง
จื้ออยู่บ่หลวงตา
ชื่ออยู่บ่เขียนไว้อยู่บ่
โอ้ยก็สุดยอดเลยเลี้ยงคักเลยงามปานยัง เขียนให้อย่างดีเลย
โอ้สิได้มันหลายตาเขาสิจะจอง
แต่ถือเซซัส เขาจะมาสร้างศาลานะ
โอ้ไปนั่งสิ โอ้วันที่เจ้าเก้าจะ
อืม
มันไปได้ซื้อนอนเมืองนุชเนาะเชิญตา
ไปซื้อ วะหลวงตาจะไปซื้อยังไงวันที่เจ้าเก้านะ
มาสร้างไห้รู้นี่ยังมาผู้หวังไง
มีเลย เครื่องหา
คือไปซื้อ
แล้ว
อยู่สวรรค์
แพง
ลงไปหาทางลูกแล้วปู่
ไปหาเบิ้งก็บอก ไอ้ผู้น่ะไปหาเบิ้งตัวนี้ก็อยากสร้างน่ะ
อืม
เราเห็นช้างเนาะ
อืม
ก็เห็นปู่ช้าง
อืม
ปู่บอกว่าโอ้ยยังท่าน
โอ้ขอบคุณเลย มาสร้างฝัน
ยังท่านที่ผ้าใช่
โอ้มันนี่วันศุกร์
ขัดมันขัดฝันกันเคลื่อนนี่คนสิว่าเสีย
กลางเว้นบ่
คอยลุกขึ้นมาเที่ยงเลย
กลางเว้นบ่
กลางเว้นเที่ยงฟ้าเลย ติ่งเลยแล้ว
ทำจนเว้น
กลางเว้น
ก็เว้นมื้อนี้วันจันทร์
แต่เขาวัดคิวกันเที่ยงฟ้า แล้วบอกว่าให้ไปสืบเบิ้ง ขยักสร้างนะแล้วก็ว่าเท่านั้น
เพราะหลวงตาก็ต้องไปแต่เนิ่นๆนี้มันก็เหมือนแต่เนาะ
ไม่อยากสร้างแท้
ไปหาเตาปีเด้อปู่ให้ปนุษให้ลุงนะพาไปหาไป
เรื่องเพิ่นนี่ก็
มีอยู่ดอกท่านอยู่
ธนาคารเด้ร้านกิติเนาะแผงเข้าบ้าน
เบิ่ง
มันแพงง่าย
เดี๋ยวหน้าธนาคาร
ไอ้ผู้นั่น ไปเบิ่งยังเกินยังบอกโยมว่าเท่านั้น
โอ้
โอ้มันก็มีเท่านั้นตัวเราก็เอาเจ้าของมาเมื่อโยมก็มาสิได้
อดได้บ่เนาะ
เอากระทั่งลูกเด้เจ้ากะ ไปเอาก่อนทั้งบ้านเจ้าก็ดี เอาไว้ให้โยมนั่นเลยเดี๋ยวจักใบเจ้าก็หาโยมจะสร้างนำ
บ่ ขออย่างนี้ขอ15ใบเท่านั้นนี่
น่ะเอาลายพูด
มันก็มีนั่นแหละ
ไปเอาพูด
นี่แล้วมันเข้ามันมีบ่สุ15น่ะเดี๋ยวมีเมนอันนั้นน่ะเนาะ
มันมีสุดหาใบหาใบ
โอ้
เป็นสุด
ส่งไปก็มี
อันสองใบนี่สปูสอง
หาใบหาใบสุดหาใบหาใบนี่มัน10มันสามสุดมัน90 ล้านเลยเนี่ย
มันชุดละสองใบเนาะ บ่แล้วอันนั้นน่ะ มันสองใบก็มีใบเดียวก็มีเด้อปู่สองใบ
ยัน บ่แล้วหลวงตาเขาบ่ได้กอดไว้นะ
นี่แต่ว่าจะเอาเป็นสุด เสียเอาสุด
ส่งยาย
เสียเอาสุดสามสุด
โอ้ให้หลวงตาไปหามาสะก้อนจะบอกโยมเอามาปั่นเดียวอยู่วัดนี่ปู่เอามาโลดปั่นเดียวผู้ละใบ
โอ้ได้ปันแล้ว
เอากระปั่นมาเลย
แล้ว นี่
เอาไม่ได้ช่างผู้เดียว โอ้บ่ได้บ่ได้
90 ล้านเจ้าเห็นข่อยบ่เห็นเนี่ย
เอ้าเขาทำบ่
ไปละนุ่งสุดไปแล้วว่าไปนั่นเด้อ
ไปอะไร
สาธุขอให้มันสมความมุ่งมั่นปรารถนาผู้ขึ้นนอนตะแกงกับไปเลยแต่ก็ไปงานเดี๋ยวได้ว่า ได้ว่า
ไม่อยากสร้างแท้มันว่า
ให้ได้สลาอีกนะปู่เราเนาะ เออแม่ปู่เอา
90 ล้านบ่อยากได้มีก็ได้เลยสิ
เอาไปจะเอาอย่างนี้
ตัวละว่า
ทุกเถอะ
เว้าขึ้นชี้ออกไปแล้วมันบอกอยู่ชี้ออกไปบ่อยากได้มีก็ได้แต่ว่า
ตัวละว่าสิไว้นั่นน่ะเอากระดาษมา ว่า ว่า เอากระดาษมายังตัว
90 ล้าน
มาเลยเขียนเรียงเลย
น้อยก็ได้ชี้ออกไปว่า
มาเลย
อยากได้น้อยก็ได้นะ
นี่แม่ปู่นี่มันอยู่กรุงเทพฯ
ไปเอาเบิ้งเอาน้ำตัวนี้น้ำตัวเลขเขียนให้ไปเทียบเบิ้งมันมีว่า
ได้แม่
ก็มันมีเอาเลยแล้วก็บอกว่าเท่านั้น
ได้แม่
โอ้บ่เคยฝันปันจักเสียงเหมือนหมู่ว่า
ไม่ได้หกตัวสามตัวก็เอาดอก
เหมือนใครล่ะเหมือนแม่นะแม่นะสวยเหมือนดาราเลยแม่
เอาสามตัวเอาดอก
ดูแม่กินเหมือนดารา
เลขท้าย
ไปจุดธูป36 ดอก แก้วน้ำแก้วนึงตอนเที่ยง ร่องเบิ่งมัน
แต่เพิ่นจะขาวคักอะไรเราฟังผู้ยิ่งคือ
ปากันจุดไว้36 ดอกแก้วน้ำแก้วนึงน่ะตั้งไว้เลยฝันดีว่ะ
แดงขาวเลยนะพอมันขาวบอก เออ
ฝันเลยดับเลย โอ้คาถาตัวนี้มันคาถามันเป็นต้นมันของผู้ใหญ่ๆต้นแม่นี่ดี
เพิ่นเอากระถายของบ่อนนะ
ก็ค่อยคัดออกจากมัน
พระคัมภีร์
จากมันคือทำวัดนั่นมันมีอยู่เกตโต พอคัดออกมาล่องเบิ่งมาเห็ดเบิ่งมันสิแม่นอีหลีหมู่แม่นอีหลี คัดได้ก็นะคัดได้เลย ก็เห็น เพิ่นมาเสิร์เลยโอ้ยคนหนุ่มคอยเบิ่งโอ้เป็นยังไงผู้ใดก็ว่าอยากทำบุญน้ำปูอ่ะ เจ้าแซวหลด เพราะว่าปูสางแล้วว่า ปูหมดเงินนะ ว่า
มันเงินเลยสิ
หัวหน้าเนี่ยเอากระดาษมา กระดาษให้เพิ่นนั่นตัว เลี้ยงให้ยากดีเนี่ยตัวมันว่าเขาสิร้องมันจะเลย เดี๋ยวน้ำโตเป็นเขียนให้ไปเบิ่งไปเทียบเบิ่งมันสิมีว่า
เขียนเส้นมือแล้วก็ไปปู่เขียนเส้นมือหกตัวแล้วก็ไปหาเบิ้งพร้อม
ได้อย่าไปเขียนที่มือได้มันบ่ออกได้บ่ถูกได้
เอา ก็มือแล้วสีก็เลยว่ามือก็สิโตเงิน
บ่นะเขาบ่ให้เขียนเลขใส่ขี้ดินกับมือเป็นเด็ดขาด ขี้ดินก็บ่ให้เขียนใส่มือก็บ่ให้เขียนใส่
บ่เคยฝันจักเที่ยงบ่สิมาฝัน บ่ได้เห็นหัว
มันบ่ผิดกฎหมายเลยยายส้มของลอตเตอรี่ไปซื้อเพลงมันน่ะเขาบ่จับดอก้
โอ มาคักไอ้นอกว่า
โอ้ ยามันผิดนี่แหล
ฝัน
บ่ผิดได้
ะ
คักฝันแหน่กังเวียนเดีย
บ่ผิด ของรัฐบาล
นอนว่า
ยานเลยค่ะ
ใต้ดินเว้ายานอยู่ นี่น่ะบ่ยาน
เอาไปเบิ้งเราว่าปูเอาไปเบิ้งไปจากสางเราว่า
เพิ่นตำรวจ
เอาไปเบิ้งไปเทียบเบิ้ง
ลาย
ไปจากสาง
อีพูด
ผมเดี๋ยวลงมาเห็นเมื่อเราว่าปูสาง
โอ้ นี่อันย่างสร้างนี่เนาะ มันก็สูงซอย
หูเมื่อ เราว่าเห็นเมื่อ ผู้มีบุญก็หลายผู้มีบุญนั่นน้อย ขึ้นวัด แล้วก็บอกเนี่ย
มีผู้คนในหลวงตา
มันก็มีผู้คนเนี่ย
คนมีบุญ มีบุญได้จะขึ้นมาวัด
แม่นดอกตะวัน มันก็มีผู้คนน่ะล่ะเขายากนะยังยากในการแต่ว่าในนั้นก็บ่จื้อ
บ่เคยฝันเนี่ยรักเขียนว่านี่ว่า
มีผู้คนในบุญ
โอ้กูมาฝันถึงโลกขึ้นมา
หอมนะอันนี้ใจ
ใจสั่นโดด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 อยู่ฝันเนี่ย
แม่เขาเก่าเนาะมีผู้บุญน้อยบุญหลาย
มันเข้าการไปเว้ามันก็บ่เป็น
เอ หลวงตาว่าคนที่ขึ้นมาวัดผู้บุญน้อยบุญหลายก็แม่เขาเก่าแล้ว
เห็นตูน
คนเอ็ดหลายก็ได้หลายได้บุญ
เห็นอยู่ที่ใดตูน
คนเอ็ดน้อยก็ได้น้อย
อยู่บ้านก็เห็น
มีใครเห็นมีใคร
เอาพระอยากนั่ง
มันจะพูดเห็นอยู่ในบ้าน
จากนั้น
เดี๋ยวน้ำไม่เขียว
นั่นน่ะมีอยู่ข้างหลังนะ
ไปหาน้ำ
เอาไม่เขียว
โยมเลโอ นะข้างหลัง
ไปเอาไม่หันโอ้ บักลาบุแต่งหาน้ำให้แม่เฮ้ยมาตลอดอยู่บ่จื้อเนาะ
เออนั่นแหละโขดนั่นแหละ
ก็ไปโจกนะ
ไปเจ้าใหญ่ๆโลดมันบ่เบิดนะ
จ้องเป้านะ ตัวคือบ่จ้องเงานะน้อย
ต้มแดงๆนะ
เออเอาโจกยาวๆนะอย่ามันล้ม
มันเย็นหมดไปแล้วนะให้บักหำได้ระบ่บอก เคยมาอยู่ใช่บักหลานเขียว
จับมา
เป็นสั่น
เลย
น้ำของหมอกอยู่
ซื้ออีนั่นมันซื้อว่า นุ่งนดซื้อมัน นุ่งนด มันเป็นเลขาเราเลขาผู้ดำๆซื้อนุ่งนด
โอ้ ชื่อนุ่งโนด
นี่ เลขาผู้หนึ่งเป็นผู้ถือพัด นี่ พัดนี่
ถือพันยศอยู่ ว่าโอ้แกว่ง
นี่โอ้
สนมซ้ายสนมขวา
พัดอยู่พัด เราเป็นผู้เว่าผู้ยิ่งใหญ่ ม้วน มันม้วนนี่มันเป็น ลูกพระเจ้า มีฝ่ายนี่มันมียิ่งฝ่ายนี่มันผู้ชาย มันปวดเทวดาแล้วเทวบุตรมันหน้าชายมันบอก เทวดามันหน้ามีอยู่คนละฝ่าย
นั่งคนละฝ่ายเลยเนาะ
บาดตัวนั้นมันสิเป็นคือโพนขึ้น มันสิเป็นคือโพนว่ามันโพนมันเป็นโพนตีนมันสิเป็นสีทอง หลังสิตัดแล้วเรานั่งอยู่เทิง เรานั่งเทิง นั่นก็เจอโอ้ มันก็สำบายโพดก็ว่าให้เขาปัดให้ว่า เขาก็บอกปากดอกก็ฝัน ว่าพัดฝ่ายสายฝ่ายหัวปัดเนี่ยเป็นโอ้
เอามาไปซ้ายมา
มันบ่ปวดแขนเลย ผัดกับผัดเนี่ย ผัดเป็นเหมือนงานที่ได้เลย ไม่ผัดเป็นมันไม่ผัดกี่ลายงามเนี่ย โอ้ เขาก็สิฝันนี่บวชออกมา10 พรรษาก็สิฝันว่าเห็นแบบเห็นชัดเจนเลยฝัน คนที่ไม่แตกว่าผู้ใดว่าผู้ที่มา ว่าหัวหน้านี่ที่มุ่นปูที่มาแต่ว่าเขาแตกมาเบิ่งสิมาเบิ่งเขาว่า เขาก็พามาเบิ่งโอ้ยแน่ที่ว่าหลดอย่างนี้ปูไว้ เขาก็ได้ นี่เรา หัวหน้าเนี่ยจำไว้นี่เราจำเพิ่นไว้ ไปใส่ไปปกป้องเพิ่น มันก็ว่าเท่านั้นหัวหน้าเนี่ยบอก เพิ่นไปใส่ไปนำปกป้อง เราสร้างน้ำสร้างผู้ใหญ่ โอ้ยสาธุเด้อผู้ขาก็ที่ฟันเกิดรู้สึกว่าอย่างฟ้า เห็นชัดเจน ยะถาวะริวาหะปุอาปะริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอติตังปฏิตังตุมหังยิปะเมวะสัมสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปันะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิภาคาตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตาลาโยสุขิติภายุโกภวะอาภิวาสาอาเทวิสานิจังพุทธปัจจายโน ยะตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะโสติภาวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะโสติภาวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะโสติ ภะวันตุเตอิทังเมสัพพสัตตานังเขมา ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสักหลักบ้านเจ้าป่าพระหาภัย ผู้ผีปีศาจหมูเปรตหมูอสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันคทานิ มายังพันเต อามุสามะ พาหุกิจามยัง พาหุกรณิยา
ยัสสะปาหิปุงหุกาหังยะถา
สาธุภันเตสาธุภันเตสาธุภันเตกา
ใบพัดมันหน่อยได้ก็ใส่หรอ ใบพัดจริงแน่
เรื่องใบพัดต้องข้ามบ่
มันเหลี่ยมหมดเนี่ย
เนาะ
นี่ว่า หลวงตาลุกขึ้นมามานั่งอยู่ประมาณ มา